กราบสวัสดีนะครับพี่น้องโอ้เบิ่งพี่เบิ่งปากยังปูอยู่นะครับพี่น้องถอดเขียวมาโอ้อยู่ไฮ่อยู่นาล่ะครับพี่น้องเอ้ยมื้อสำหรับมื้อนี้ก็ได้จ้ะมายังหาเลาะเบิ่งเห็ดนำคันแท้คันคู่หน้านะครับมันเคยออกตะกี้อยู่แต่หน้าเก่านะครับพี่น้องมาเดี๋ยวพามาเบิ่งทางเบิ่งเห็ดกันนะครับว่าสิได้เห็ดบ่คือมันไม่เคยออกนะพี่น้องไปไปเบิ่งเห็ดกันครับพามาเบิ่งพี่น้องเห็นแล้วล่ะเห็ดอะไรนี่พี่น้องเอ้ยเห็นบ่ดอกเห็ดน่ะนี่ไปหาเก็บไก่บ่ได้เข้าโคกปฏิภาพี่น้องเข้าโคกกันแล้วครับแต่กะนี่มาเก็บอายุนี่รถอยู่ท่งนี่ก็มีครับพี่น้องนี่อยู่แท้นี่นี่ดอกงามเห็ดเห็ดกอเห็ดแดงนะครับพี่น้องเห็ดแดงเนี่ยพี่น้องหมูมันเห็นบ่งามๆเลยเนี่ยนั่นที่อีกดอกหนึ่งมันเคยออกนะครับพี่น้องอยู่นี่หอยย่ามเห็ดปวกได้บัดเป็นซ้ายอยู่นี่แหละอยู่น้ำกันแท้นี่พี่น้องนะอ่ะสำหรับมื้อนี้นะครับ <coughs> บ่ได้เข้าโคก <coughs> พาพี่น้องไปเบิ่งการหาเห็ดของแซมพ่อบ้านอินดี้เวลามาบ้านนะครับพี่น้องก็มานี่ล่ะมาเก็บอายุกันแท้นี่ก็มีนะครับพี่น้องวันนี้ก็พอได้ปนอยู่นะครับพี่น้องเอ้ยที่ดอกนี่สองสี่หกเจ็ดดอกนะครับพี่น้องอ่ะสำหรับคลิปนี้คลิปสั้นๆพาพี่น้องมาเบิ่งท่งไร่ท่งนามาหา <coughs> เห็ดนะครับพี่น้องไปปนก็พอได้ปนอยู่ล่ะเก็บเอานำคันแท้เฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยหาเบิ่งอีกก่อนหามันมีจักสองสามดอกนะครับพี่น้องก็มีแต่ละให้มันปงไว้เกิดใหม่นะครับอ่ะโอเคพี่น้องไปพ้อกันใหม่ <coughs> กับคลิปหน้าอาจจะเป็นคลิปอิหยังกะถ้าเบิ่งกันนะครับพี่น้องเอ้ยบรรยากาศทุ่งนาผมนะครับโอ้ยกวางสุดลูกหูลูกตาทั้งบุญทั้งบุญกับทั้งบุญพี่น้องอีกก็แม่นพี่สุดลูกหูลูกตาไปแล้วครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ